ทำไมไม่ได้เข้ากรงล่ะอ้วน ปวดฉี่เหรอเลยไม่ได้เข้ากรงเลยเหรอครับโอ้ยเกือบวิ่งออกนอกบ้านนะสิอ้วนนี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยผู้ใดคือโวยวายอีกแล้วโอ้ยแว่นสวัสดีค่ะโอ้ยเอาหมอนมาที่หลังเนี่ยโอ้ยแลนหันขนาดเลยโอ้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 ย ตังสวัสดีค่ะอุ้ยอุ้ยเกลียดหนาแน่นอนวะตังสวัสดีค่ะโอ้ยสวัสดีค่ะโอ้ยสวัสดีค่ะโอ้ยโอ้ยโวยวายเลยวะโวยวายเลยวะโอ้ยจะมันคากหลายแล้วบัดนี้ โอ้ยมืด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 อ้าว อ้าวทำไมไฟไม่ติดอ่ะ โอ้ยจะเป็นคนคากนะสวัสดีค่ะมาสวัสดีค่ะหน่อย โอ้ยบอกอ้วนเด้อ ให้ดีให้ดีกันสวยให้ดีกันสวย โวยวายตลอดอีวันนี่ ไหนล่ะใครเอาหมอนไปทิ้งได้ล่ะ เอาหมอนไปทิ้งได้ล่ะ อ้วน แม่นเลือกมาถือแล้วจะเอาหน่วยใดวะโอ้ย โอ้ยยานก็เอามาเอาหมอนกระโดดซับไว้นะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อะไรล่ะออกมารับหน่อยเร็วดีใจอีหยัง ฮะ ดีใจว่าจังไหน ดีใจห้องกากากนะดิกนะอุ้ยขนนะดิกสวยแล้วสวยแล้วแม่นกินน้ำจิลูกน้องกินเสร็จแล้ว อืม ใครมันจะวิ่งออกนอกบ้าน วิ่งออกนอกบ้านทำไม
ป่องอยู่นี่
อืม
ป่องออกมาหาประตูนะป่องครับ
อืม อะไร โอ้ยเอามาใช้เลยไม่มีใครใช้ด้วยหนันยาหมอง นาดิกนะ โอ้สวัสดีครับหรือยังโอ้สวัสดีครับหรือยัง ฮะ โอ้บักอ้วนจอบจะสิแล่นออกนอกบ้าน
เอามาแล้วบอก
อืม
อืม
ฉี่ไม่สุด อะไรมา เครื่องดูดฝุ่นเหรอ
ต้อง
โอ้ยอ้วนอ้วนมาดูเครื่องดูดฝุ่น <laughs> อุ้ยมันคืออะไรล่ะโอ้ละโอ้โอ้มันคืออะไรล่ะโอ้หืมท่านเห็นโตมันน่ะก็สิยานด้วยบัดนี้ เรามารีวิวเครื่องดูดฝุ่นกันนะครับทุกคน โอ้ยอ้วนย่านนี่บัดนี้อ้วน ว้าย โอ้ยมันดีนะเนี่ย โอ้ มันไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้วระวังอยู่ในนั้น โอ้ อ้วนกลัวทำไมอ้วนมันดีอยู่นะเนี่ย ไปแล้ว ไหนไหน โอ้โห เซ่เลยพยานแนวนี่แหละโอ้มาดูมาดูนี่แล้วมันไม่น่ากลัวตรงไหนเลย อ้วนนี่ไหนพี่อ้วนกลัวไหมลูก แม่นมันว่าได้ยานเลยนะแม่นะแม่นไม่เคยยานนี่ยังคนอื่นเลยเอ้ยเอ้ยไปยังมาแบบนี้เว้ย แว่นที่ย่านได้ไหนโอ้ก็ไม่เคยกลัวอะไรเลยเหรอโอ้ไม่เคยกลัวอะไรทั้งนั้นเลยเหรอ โอ้ตกใจ
แบบนี้ละแม่นก็ยานอยู่ได้แล้ว พี่ตังกลัวไหมตัง
โอ้
โอ้มันดีนะเนี่ย โอ้มันดูดดีอยู่นะเนี่ย
ดูดีไหม
เออดูดี
อืม อืม
พี่ตังมันชอบนะพี่ตังอ่ะ
อืม
ตังมาดูคนแล้ว ลานออกมาได้ไหมนี่
งานแกล้งหมาคืองานของเรานะคะทุกคน
งานแกล้งหมางานของเราไม่ได้กลัวกลัวไหมลูก
ไม่กลัวไหม ไม่ไม่ยานเลยดีกันโอ้ยดี
เลี้ยงไหมเลี้ยงไหม
อะไร
กว่ายานที่กันดีไปแล้วนะเว้ยไม่ใช่แบบนี้ละแม่เว้ยประมาณนี้งานแกล้งแกล้งคนอื่นเขาอันนี้ใส่พอดีเลยประมาณนี้ไปดีกว่าเว้ยเว้ย
เอากลัว
โอ้เอาคุณนึงเข่ากงเลยแบบนี้เนาะ
โอ้มาน่ะ
โอ้หมาบ้านยานเครื่องโอ้ ไม่ได้กลัวเลยทีเดียวไม่ได้ไปละโอ้โอ้ลูกกลัวเลยโอ้โอ้ยยานที่หยังภาษาเครื่องดูดฝุ่นที่ชื่อไหม โอ้ย โอ้ โอ้ย เข้าไปมุดอะไรอยู่ในนั้นน่ะลูกฮะ โอ้ยรวมโตพอดีเลย ตังคือว่าสนใจโลกเนี่ยตังฮะ ตังก็สนใจเห็นหยังล่ะภาษาเครื่องดูดฝุ่นก็สิย่านนะเว้ย ฮะ โอ้ยดูทุกคน
อืม
โอ้ยของแท้อีหลีว่ะขนเต็มเลย
อืม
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 มาอ้วนมา
หมุนยังไงอ่ะไม่เสร็จ มันมีล็อกของมัน
เอาเอาหมุนออกจากไหนคะน้องมันหัน ช่วยโอ้หน่อยเหรอปะ ไม่แล้วแกล้งโอ้จังเลยเหรอโอ้ ไม่ไหวเลยเราแบบนี้แล้วก็อยู่ไม่ได้เลยก็ไปเลยเราแบบนี้เหรอโอ้ เอาเอาละบาดนี้เขาล็อกบ่เป็นละบาดนี้พี่น้องเอ้ย เอาซูปลงไปมันมีล็อกของมันหมุนอยู่ ดูล็อกก่อนที่
ตอนถอดก็ถอดง่าย